ตอนที่ 2691 เจลเดมอนฮอลถูกสร้างขึ้นสำหรับซีโนเจเนอิกตัวนั้น ในตอนที่หานเซินเข้าไปข้างใน เขาไม่ได้ถูกจำกัดพลังอะไร สถาปัตยกรรมของห้องโถงแห่งนี้นั้นเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากๆ ห้องโถงปกติจะเรียบสนิท หรือไม่ก็ลาดเอียงไปสู่เวทีของห้อง แต่ทว่าภายในห้องโถงแห่งนี้ ทั้งสี่ด้านของห้องเป็นขั้นบันไดที่นำลงไปสู่แท่นหินที่มีความยาว 10 เมตรด้านล่าง แท่นหินนั้นปกคลุมไปด้วยสัญลักษณ์ที่หานเซินไม่เคยเห็นมาก่อน ถึงแม้หานเซินจะไม่รู้ว่าพวกมันหมายถึงอะไร แต่เขาก็สัมผัสได้ถึงพลังประหลาดจากพวกมัน ที่ใจกลางของแท่นหินมีเสาหินสีดำสนิทตั้งอยู่ มันสูงขึ้นไปจนถึงเพดานของห้องโถง ส่วนบนของเสาต้นนั้นปกคลุมไปด้วยรอยแกะสลักและเครื่องหมาย แต่ความสนใจของหานเซินถูกดึงไปที่ฐานของเสาต้นนั้น มันมีสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งถูกล่ามติดกับเสา สิ่งมีชีวิตนั้นดูคล้ายคลึงกับมนุษย์ แต่ร่างกายของมันเหมือนกับแมลง เปลือกของมันเป็นสีแดงเหมือนกับเลือด และบนหัวของมันก็มีเขาสีแดงอยู่ ซึ่งทำให้มันดูเหมือนกับม้ายูนิคอร์น ดวงตาของมันเป็นสีเลือดหมู และดูเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด ขณะที่หานเซินสังเกตสิ่งมีชีวิตที่ถูกล่ามอยู่นั้น สิ่งมีชีวิตนั้นก็จ้องกลับมาที่เขาด้วยเช่นกัน มันอ้าปากขึ้นและเผยให้เห็นฟันที่หยักเหมือนกับใบเลื่อยของมัน หลังจากนั้นมันก็คำรามใส่หานเซิน มันเริ่มจะดิ้นไปดิ้นมาอย่างรุนแรง และในตอนที่มันเคลื่อนไหว เครื่องหมายที่อยู่บนเสาหินก็เรืองแสงขึ้นมา โซ่ที่ติดกับเสาก็เริ่มจะส่องสว่างเช่นเดียวกัน พวกมันรัดแน่นขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะหยุดสิ่งมีชีวิตตัวนั้น มันเป็นระดับเทพเจ้าขั้นพริมิทีฟจริงๆ เมื่อเห็นโซ่สสารสีแดงรอบๆตัวของสิ่งมีชีวิตตัวนั้น หานเซินก็มีสีหน้าดีใจ ภายใน Outer Sky มีซีโนเจเนอิกอาศัยอยู่มากมาย แต่พวกมันส่วนใหญ่น่าสะพรึงกลัวมากๆ มันเป็นอะไรที่เสี่ยงเกินไป ถ้าหานเซินออกไปล่าพวกมันแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ตอนนี้ซีโนเจเนอิกระดับเทพเจ้าขั้นพริมิทีฟตัวหนึ่ง ถูกมอบให้กับเขาอย่างง่ายๆ หานเซินจึงรู้สึกพึงพอใจอย่างมาก หานเซินสวมใส่เซตอพอลโล หลังจากนั้นเขาก็กระพือปีกอพอลโล และบินตรงเข้าไปสู่แท่นหินในชั่วพริบตา เขาใช้มือเป็นเหมือนกับมีดและฟันใส่ซีโนเจเนอิกที่ถูกล่ามติดกับเสาหิน หานเซินยังคงใช้วิชาใต้นภา แต่ด้วยพลังเสริมจากเซตอพอลโล มีดลมปราณโซ่สสารที่น่าสะพรึงกลัว จึงถูกปลดปล่อยออกไปเมื่อเขาใช้วิชาใต้นภา การโจมตีของเขาเป็นเหมือนกับใบมีดแสงอาทิตย์ที่ฟันลงไปยังคอของซีโนเจเนอิก ซีโนเจเนอิกตัวนั้นส่งเสียงขู่เหมือนกับงู และโซ่สสารสีแดงของมันก็ระเบิดราวกับภูเขาไฟ มันเป็นอิสระจากการรัดกุมของเสาหิน และกรงเล็บของมันก็แกว่งเข้าใส่หานเซินราวกับใบมีดสีแดง มีดลมปราณของหานเซินรุนแรงพอจะเอาชนะระดับเทพเจ้าขั้นพริมิทีฟ แต่เมื่ออยู่ต่อหน้ากรงเล็บของซีโนเจเนอิกตัวนี้ การโจมตีของหานเซินไม่สามารถทำอะไรได้ เจ้าซีโนเจเนอิกนั้นปัดการโจมตีของเขาทิ้งอย่างง่ายดายและพุ่งเข้ามาประชิดตัว ฝ่ามือและกรงเล็บปะทะซึ่งกันและกัน กรงเล็บของมันทิ้งรอยลึกเอาไว้บนถุงมือของหันเซิน รอยข่วนสามรอยเกิดขึ้นบนมือของเขาก่อนที่เลือดจะเริ่มไหลออกมา โชคดีที่หันเซินตอบสนองได้เร็วพอ เขารีบ teleport ถอยออกไป ถ้าเขาไม่ได้ตอบสนองในทันทีแล้วก็ เจ้าซีโนเจนิอีกตัวนั้นก็คงจะตัดฝ่ามือของเขาจนขาดไปแล้ว ทำไมมันถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ หันเซินรู้สึกแปลกใจ ในจังหวะที่เขา teleport ถอยออกไป เจ้าซีโนเจนิอีกก็มาปรากฏต่อหน้าเขาอีกครั้งเรียบร้อยแล้ว มันแกว่งกรงเล็บเข้ามาที่อกของเขา และตัดผ่านชุดเกราะอพอลโลราวกับเป็นเนย หันเซินรีบถอยออกไปเพื่อสร้างระยะห่างกับเจ้าซีโนเจนิอิก แต่มันมีแสงสีเลือดส่องสว่างออกมาจากร่างกายของเจ้าซีโนเจนิอิก ขณะที่มันพุ่งเข้ามาหาเขาอีกครั้ง ความเร็วของมันเป็นอะไรที่ไม่อาจจะหยั่งถึงได้ กรงเล็บของมันข่วนใส่อกของหันเซินอีกครั้ง โซ่สสารสีแดงกลายเป็นแสงที่เหมือนกับกรงเล็บ และพวกมันก็ทิ้งบาดแผลไว้บนอกของหันเซิน ซี่โครงของเขาเกือบจะเผยออกมาให้เห็นจากบาดแผลที่เขาได้รับ เจ้าตัวนี้เป็นแค่ขั้น primitive แน่เหรอ หันเซินพึมพำอย่างครุ่นคิด เขาใช้ God's Wonder และ teleport หนีไปอีกครั้ง โดยหวังจะสลัดซีโนเจนิอีกตัวนี้ให้หลุด แต่ความพยายามของเขาไร้ประโยชน์ เจ้าซีโนเจนิอีกนั้นดูเหมือนจะคาดเดาการเคลื่อนไหวของหันเซินได้ ทันทีที่เขา teleport ไปอีกจุดหนึ่ง เจ้าซีโนเจนิอีกก็จะมาปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้ง หันเซินร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ขณะที่กรงเล็บของซีโนเจนิอีกแทงถูกท้องของเขา ถ้าหันเซิน teleport ช้ากว่านี้ไส้ของเขาก็คงจะร่วงลงไปกองกับพื้นเรียบร้อยแล้ว โชคดีที่หันเซินมีเซตอพอลโลที่เป็นสมบัติระดับเทพเจ้า แต่ถึงอย่างนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้ากรงเล็บอันแหลมคมของซีโนเจนิอีกตัวนี้ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากกระดาษทิชชู่ หันเซินไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ถึงแม้เขากำลังต่อสู้กับซีโนเจนิอีกระดับเทพเจ้าขั้น primitive แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ร่างโคลนของมันเท่านั้น คู่ต่อสู้ที่แท้จริงของเขาคือร่างจริงของมันที่กำลังควบคุมสิ่งมีชีวิตตัวนี้ ซึ่งมันเป็นซีโนเจนิอีกระดับเทพเจ้าขั้น True God ที่น่ากลัว และถึงร่างกายนี้จะเป็นแค่ร่างโคลน แต่มันก็เป็นที่สุดของที่สุดระดับเทพเจ้าขั้น primitive อย่างไม่ต้องสงสัย มันเหนือกว่าเชลที่เพิ่งจะกลายเป็นระดับเทพเจ้าอย่างมาก ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ จิตใจและการเคลื่อนไหวของมันเป็นขั้น True God หันเซินภูมิใจในพลังของตัวเอง แต่ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าเทพเจ้าขั้น True God ความสามารถของเขาก็ถือเป็นอะไรที่กระจิตริด เขายืมพลังจากเซตอพอลโลเพื่อทำให้สามารถต่อสู้กับระดับเทพเจ้าขั้น primitive ทั่วๆไปได้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่สามารถป้องกันการโจมตีของซีโนเจนิอีกตัวนี้ได้ Very High ทุกคนที่ถูกส่งมาจัดการกับร่างโคลนนั้นจะเป็นระดับลาวาขึ้นไป แม้แต่ Very High ระดับเทพเจ้าขั้น Transmutation ก็ยังต้องใช้เวลานานกว่าจะฆ่ามันได้ เอสควิซิตและหลี่เคอเอ๋อบอกว่านี่เป็นเพียงแค่ซีโนเจนิอีกระดับเทพเจ้าขั้น primitive แต่พวกเธอไม่ได้บอกถึงความน่ากลัวของซีโนเจนิอีกตัวนี้ เมื่อหันเซินรู้สึกตัวถึงความแข็งแกร่งของมัน เขาก็รู้ว่าไม่ควรเสี่ยงพยายามต่อสู้กับมันต่อไป เขาใช้ความสามารถในการ teleport เพื่อหนีออกไปจาก Jail Demon Hall หันเซินรอดตัวออกไปได้อย่างหวุดหวิด ถ้าเขายังฝืนต่อสู้ต่อไปอีกแล้วก็ เขาก็คงจะถูกฆ่าตายอย่างไม่ต้องสงสัย นั่นเป็น Xenogenetic ระดับเทพเจ้าขั้น primitive จริงๆอย่างนั้นหรือ หันเซินถามขณะที่กุมบาดแผลที่ท้องของตัวเอง เขามองไปที่หลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์ควิซิตด้วยความสงสัย มันเป็นความจริง มันเป็นระดับเทพเจ้าขั้น primitive จริงๆ แต่มันเป็นระดับเทพเจ้าขั้น primitive ที่เก่งกาจที่สุด พวกเราคิดว่าเจ้าอาจจะต่อสู้กับมันได้ นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเราไปทำเรื่องขอให้เจ้าได้เข้าไปข้างใน แต่ดูเหมือนว่าพวกเราจะด่วนตัดสินใจเกินไป เอ็กซ์ควิซิตพูดโดยทำให้แน่ใจว่าเสียงของเธอดูจริงจังมากที่สุด แต่ในใจของเธอกำลังคิดว่า มันเป็นเรื่องดีที่เจ้าจะประสบกับความล้มเหลวบ้างเป็นบางคราว พวกเราไม่อยากให้เจ้าอวดดีจนเกินไปในอนาคตน่ะ หลี่เคอเอ๋อยิ้มและพูด การพ่ายแพ้ที่นี่ถือเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ เพราะยังไงซะ เจ้าก็ไม่ใช่ระดับเทพเจ้า เอาแบบนี้เป็นไง พวกเราไปหา Xenogenetic ระดับเทพเจ้าที่อ่อนแอกว่านี้ให้เจ้าล่ากัน หันเซินรู้ว่าหลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์ควิซิตไม่ได้โกหกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าพวกเธอบอกว่า Xenogenetic นั่นเป็นระดับเทพเจ้าขั้น primitive แบบนั้นมันก็คงจะเป็นระดับเทพเจ้าขั้น primitive จริงๆ Xenogenetic นั่นแข็งแกร่งมากจริงๆ หันเซินพูดก่อนที่จะหยุดไปมองที่เอ็กซ์ควิซิตและหลี่เคอเอ๋ออยู่สักพัก หลังจากนั้นเขาก็ถาม มันมีเวลาจำกัดไหมในการจะฆ่า Xenogenetic ตัวนี้ Xenogenetic ของเจลเดมอนฮอลจะใช้เวลาในการสะสมพลังประมาณ 6 เดือนก่อนจะหนีออกไป โดยปกติแล้ว คนของพวกเราจะพยายามฆ่ามันทุกๆ 3 เดือนเพื่อความปลอดภัย หลี่เคอเอ๋อพูด ถ้ายังเหลือเวลา ข้าขอลองต่อสู้กับมันอีกครั้ง หันเซินยังไม่อยากจะยอมแพ้ ตอนที่ 2692 เจ้าจะลองดูกี่ครั้งก็ได้ตามที่เจ้าต้องการ แต่ร่างคนนี้อยู่ที่นี่มา1 เดือนแล้ว ถ้าในอีก 2-3 เดือนเจ้ายังฆ่ามันไม่ได้ พวกเราจะส่งยอดฝีมือระดับเทพเจ้าที่แข็งแกร่งมาฆ่ามัน ดังนั้นจำเอาไว้ว่าเจ้ามีเวลาที่จำกัด เอ็กซ์ควิซิตพูด นั่นควรจะมากพอแล้ว หันเซินพูดพร้อมกับพยักหน้า เขายังคงคิดเกี่ยวกับการต่อสู้กับ Xenogenetic ตัวนั้น หันเซินคิดว่าพลังของตัวเองในตอนนี้ถือว่าพอใช้ได้แล้ว แต่ Xenogenetic ตัวนั้นสยบเขาได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากความแตกต่างระหว่างพลังแล้ว มันยังมีความแตกต่างที่สำคัญในวิธีการของพวกเขา ตอนนี้เมื่อเขาได้มีเวลาได้คิดเกี่ยวกับมัน เขาก็รู้สึกตัวว่าตัวเองนั้นพ่ายแพ้อย่างหมดรูป มันเป็นเพียงแค่ร่างโคลน แต่มันก็ยังมีพลังที่น่ากลัวขนาดนั้น นี่ร่างจริงของมันจะแข็งแกร่งถึงขนาดไหนกันนะ หันเซินสงสัยกับตัวเอง เอ็กซ์ควิซิตและหลี่เคอเอ๋อมองหน้ากัน พวกเธอหลอกหันเซินได้สำเร็จ และตอนนี้พวกเธอแทบจะกลั้นหัวเราะเอาไว้ไม่อยู่ หันเซินไม่รู้ว่าร่างโคลนที่เขาต่อสู้ด้วยนั้นแตกต่างไปจากร่างโคลนส่วนใหญ่ มันเป็นเหมือนกับ xenogenetic ระดับเทพเจ้าขั้น True God ตัวหนึ่ง ถึงแม้พลังของมันจะเป็นแค่ขั้น primitive แต่ประสบการณ์การต่อสู้ที่มันมีอยู่ รวมถึงทักษะและจิตใจของพวกมัน ถือว่าอยู่ในระดับสูงสุด มันไม่ได้แปลกอะไรที่หันเซินจะพ่ายแพ้คู่ต่อสู้แบบนี้ แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าส่วนใหญ่ ก็จะพ่ายแพ้อย่างยับเยินต่อ xenogenetic ตัวนี้ ปล่อยให้เขาได้ต่อสู้กับมันต่อไปอีกหน่อย ค่อยๆให้ความอวดดีของเขาหายไปทีละนิด หลี่เคอเอ๋อยิ้มและคิดกับตัวเอง บาดแผลของหันเซินฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว หลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์ควิซิตมอบ genofluid ที่ผลิตขึ้นจากยีน xenogenetic ให้กับเขา มันดีมากๆต่อการรักษาบาดแผลทางกายภาพ ด้วยการใช้ genofluid ร่วมด้วยทำให้ความเสียหายทั้งหมดที่เขาได้รับนั้น หายไปใน 7-8 ชั่วโมง ตลอดเวลาหลายวัน หันเซินจะเข้าไปใน Jail Demon Hall เพื่อต่อสู้กับ xenogenetic ตัวนั้น เขาคิดแผนการหลายอย่างเพื่อที่จะโค่นล้มมัน แต่ความพยายามของเขากลับล้มเหลวทุกครั้ง หันเซินสามารถอยู่รอดภายใน Jail Demon Hall ได้นานที่สุดคือ 2 นาที เมื่อถึงเวลานั้นเขาต้อง teleport หนีออกไป ไม่อย่างนั้นเขาจะถูกฆ่าตาย เขามีเวลาแค่เศษเสี้ยวที่จะใช้มีดลมปราณ ถึงแม้ในตอนที่เขาใช้วิชาใต้นภา มันก็ดูเหมือนกับจะทำอะไรเจ้า xenogenetic ไม่ได้ ไม่เพียงแค่เขาจะฆ่ามันไม่สำเร็จ แม้แต่สร้างบาดแผลก็ยังทำไม่ได้ มันแข็งแกร่งเกินไปจริงๆ หันเซินอดไม่ได้ที่จะชื่นชมในความทรงพลังของคู่ต่อสู้ แต่ถึงเขาจะพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หันเซินก็ไม่คิดจะยอมแพ้ ทันทีที่ร่างกายของเขาหายดี เขาก็จะกลับเข้าไปใน Jail Demon Hall เพื่อต่อสู้ เขามุ่งมั่นที่จะหาหนทางฆ่ามันให้ได้ แต่ทุกครั้งที่เขาเข้าไป เขาจะกลับออกมาอย่างผิดหวัง xenogenetic ตัวนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าจะคาดเดาได้ ด้วยเหตุนั้นหันเซินจึงไม่อาจสามารถเข้าใจรูปแบบการโจมตีของมันได้ ยิ่งหันเซินเข้าไปข้างในมากเท่าไหร่ หลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์ควิซิตก็เริ่มจะกังวลมากขึ้นเท่านั้น พวกเธอแค่ต้องการจะลดความภาคภูมิของหันเซินลง แต่ถ้าเขายังคงทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ที่สุดแล้วหันเซินอาจจะสูญเสียความมั่นใจไป โชคดีที่พวกเธอสัมผัสได้ว่าหันเซินไม่คิดจะยอมแพ้ ถึงแม้เขาจะพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่หลังจากความล้มเหลวทุกครั้ง เขาก็เริ่มคิดเกี่ยวกับวิธีการที่จะชนะเจ้า xenogenetic ในการต่อสู้ครั้งต่อไป จิตใจของเขาดูเหมือนจะหมกมุ่นกับการคิดหาวิธีที่จะเอาชนะศัตรู เขาไม่เคยเสียพลังสมองในการคิดอะไรเกี่ยวกับอย่างอื่น นั่นทำให้เอ็กซ์ควิซิตและหลี่เคอเอ๋อรู้สึกวางใจขึ้นมาหน่อย พวกเธอหวังว่าเวลาจะผ่านไปโดยเร็ว หลังจากนั้นหันเซินก็จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมแพ้ พวกเธอคาดว่าแบบนั้นมันคงจะไม่ทำลายความมั่นใจของเขามากจนเกินไป ไม่ นั่นยังคงไม่ได้ผล หานเซินล้มเหลวอีกครั้ง เขาลากร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลกลับออกมาจากเจลเดมอนฮอลล์ เอ็กซ์ควิซิตและหลี่เคอเอ๋อไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากในตอนนี้หานเซินจะใช้เวลาทั้งหมดไปกับการรักษาตัวหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บกลับมา มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อ พวกเธอจะกลับมาเพื่อเช็คหานเซินเป็นครั้งคราว แต่พวกเธอไม่ได้อยู่ดูเขาตลอดเวลา และเนื่องจากหานเซินพ่ายแพ้ซ้ำไปซ้ำมา พวกเธอจึงได้เรียนรู้แค่วิธีการรับมือกับความล้มเหลว นั่นจะไม่ได้ช่วยอะไรพวกเธอมากนัก เนื่องจากมันไม่มีอะไรให้พวกเธอได้เรียนรู้ พวกเธอจึงหยุดใช้ความสนใจความคิดของเขา ดูเหมือนว่าการจะจัดการซีโนเจนิอีกตัวนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้กุนซือไว้น่าจะส่งข่าวกลับมาแล้ว เราจำเป็นต้องกลับเข้าไปใน core area หานเซินคิดเกี่ยวกับคัมภีร์นภาอัมพันธ์ และเขาก็รู้สึกตัวว่ามันถึงเวลาที่ต้องพักเบรกจากการต่อสู้ ในครั้งต่อไปที่เขาได้เห็นหลี่เคอเอ๋อหานเซินก็บอกเธอถึงความจำเป็นที่ต้องกลับเข้าไปใน core area อีกครั้ง หลี่เคอเอ๋อรีบตอบตกลงที่จะพาเขาไป เธอและเอ็กซ์ควิซิตเริ่มจะกังวลเกี่ยวกับการต่อสู้อย่างต่อเนื่องของหานเซินพวกเธอกังวลว่าการพ่ายแพ้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อาจจะสร้างความเสียหายกับความมั่นใจของเขามากเกินไป ตอนนี้เมื่อหานเซินบอกว่าอยากจะเข้าไปใน core area พวกเธอก็คิดว่านี่ถือเป็นเรื่องดี หลี่เคอเอ๋อพาหานเซินกลับไปที่โอเอซิสเพื่อที่เขาจะได้เข้าไปใน core area กู่ชิงเฉิงมารอก่อนแล้ว ในตอนที่หานเซินเห็นกู่ชิงเฉิง เขาก็รีบถามขึ้นว่า เธอได้รับข่าวจากกุนซือไว้แล้วหรือยัง นี่คือสิ่งที่กุนซือไว้บอกให้ฉันนำมามอบให้กับนาย กู่ชิงเฉิงส่งสมุดบันทึกให้กับหานเซินพร้อมกับคัมภีร์นภาอัมพันธ์ต้นฉบับ หานเซินเก็บคัมภีร์นภาอัมพันธ์ไป และเปิดสมุดบันทึกเพื่อดูเนื้อหาภายใน ในสมุดบันทึกเต็มไปด้วยตัวอักษรที่งดงาม ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันถูกเขียนด้วยมือ สมุดบันทึกนั้นมีอยู่ทั้งหมด100หน้า และพวกมันถูกเขียนเอาไว้จนเกือบทั้งเล่ม มันมีเพียงแค่2-3หน้าเท่านั้นที่ว่างเปล่า เห็นได้ชัดว่ากุนซือไว้ใช้ความพยายามอย่างมากกับเรื่องนี้ กุนซือไว้นี่เป็นคนจิตใจดีจริงๆ หานเซินคิดว่ามีผู้คนไม่มากนักที่จะมีจิตใจที่กว้างขวางเหมือนอย่างกุนซือไว้ แทนที่จะออกไปจาก core area หานเซินอยู่ที่นั่นต่อเพื่ออ่านสมุดบันทึกของกุนซือไว้ เขาไม่อยากถูกจับตามองโดยหลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์ควิซิตขณะที่อ่านมัน เนื้อหาของสมุดบันทึกนั้น คือรายละเอียดการวิเคราะห์เกี่ยวกับคัมภีร์นภาอัมพันธ์ของกุนซือไวท์รวมถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่ใช้มัน ขณะที่หานเซินอ่านเนื้อหาในสมุดบันทึก เขาก็ได้เรียนรู้อะไรมากมาย และนั่นไม่ใช่แค่เกี่ยวกับคัมภีร์นภาอัมพันธ์เท่านั้น เขาเริ่มจะเข้าใจศาสตร์ตงเสวียน และวิชาโลหิตชีพจรในระดับที่สูงขึ้น กุนซือไวท์เป็นปรมาจารย์ของจริง เราเทียบกับเขาไม่ได้เลย หานเซินพึมพำขณะที่ส่ายหัวและปิดสมุดบันทึกลง จริงๆ แล้วการเอ่ยชมของหานเซินไม่ได้ถูกต้องเสียทีเดียว หนทางที่แต่ละคนเลือกเดินนั้นแตกต่างกันออกไป กุนซือไวท์มุ่งเน้นไปที่การสะสมความรู้ เขารู้อะไรมากมาย ซึ่งนั่นทำให้เขาอยู่ในระดับที่สูงกว่าหานเซินในเรื่องของการแสวงหาปัญญา แต่นั่นเป็นเพราะหานเซินไม่ใช่คนที่สนใจการสะสมความรู้รอบด้านเหมือนอย่างกุนซือไวท์ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่กุนซือไวท์จะเหนือกว่าเขาในเรื่องนี้ การเปรียบเทียบคนสองคนด้วยความรู้เพียงอย่างเดียว จึงไม่ยุติธรรมเท่าไหร่นัก หานเซินจดจำทุกสิ่งที่ถูกเขียนเอาไว้ในสมุดเรียบร้อยแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่อยากจะทำลายมัน เพราะยังไงซะ กุนซือไวท์ก็อุตส่าห์สละเวลาของเขาเพื่อเขียนพวกมันทั้งหมด นำสิ่งนี้กลับไปที่ดาวอุปราคา และบอกให้ซีโร่เก็บมันเอาไว้ หานเซินพูดขณะที่ส่งสมุดบันทึกคืนให้กับกู่ชิงเฉิง หลังจากที่กู่ชิงเฉิงจากไปแล้ว หานเซินก็พยายามจะแจกแจงเนื้อหาในสมุดบันทึก ยิ่งเขาคิดเกี่ยวกับมันมากเท่าไหร่ เขาก็รู้สึกหวั่นไหวมากเท่านั้น จากการวิเคราะห์ของกุนซือไวท์ถ้าหานเซินฝึกคัมภีร์นภาอัมพันธ์ได้สำเร็จ มันจะกลายเป็นพลังที่น่ากลัวมากๆ นี่การฝึกวิชาโลหิตชีพจรอย่างกลับตาลปัตรเป็นไปได้จริงๆเหรอเนี่ย หานเซินแปลกใจ ถ้าสิ่งที่กุนซือไว้บอกเขาเกี่ยวกับคัมภีร์นภาอัมพันธ์เป็นความจริง มันก็เป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัว สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ